สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาสิบ เอ่อ เวลาเก้าโมงสิบเอ็ดนาที ผมได้ทำการสั่ง อุปกรณ์เสริมของ GoPro มานะครับ จะเป็นอะไรเรามาแกะกล่องดูกันเลยครับ ท่านี้ซื้อที่สาขา Emporium นะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันเลย ตัวนี้เป็นบิน บินแล้วก็ใบรับประกันนะครับ ซื้อมาจาก Emporium นะครับ ด้านหลังตามนี้นะครับ โอเค ต่อไปบิน ต่อไปมาดูตัวกล่อง อันนี้เป็นลักษณะนี้นะครับ มีสติกเกอร์รับประกัน ด้านข้างอาจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านบน ด้านข้าง ด้านล่างนะครับ โอเค กรุณาเก็บกล่อง สินค้าไว้เพื่อเป็นหลักฐานในการรับประกัน แกะกันเลยซื้อจากร้าน Big Camera นะครับ แกะยังไง แกะด้านนี้นะครับ มีสติกเกอร์ แกะด้านล่างจะมีสติ๊ก มีเทปกาวใสๆนะครับ ติดแปะไว้ ก็แกะออก ด้านในกล่องเปิดมาก็จะเจอ นี่ก็แถมมาให้ด้วยนะครับ ขายึดกับตัวกล้องนะครับ แกะนี่ก็ประมาณนี้นี่ของแท้นะครับ แล้วก็มีน็อต มีสกรูเกลียวมิล เอ็ม หก นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหัวแฉกไขลักษณะนี้นะครับ โอเค มาดูด้านในกล่องกันนะครับ แกะออกมา ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว จะมีใบ อธิบายอะไรสักอย่าง นะครับอธิบายไว้ โอเค มาดูตัวในกล่องกัน ให้แกะลูกศรด้านนี้นะ อืม โอเค อันนี้กล่องก็ทิ้งไป ตัวกล่องเก็บไว้นะครับ มีตัวสายรัดให้นะครับ เป็นกระดาษนะครับ แกะออกมา โลโก้ของ GoPro นะครับ เป็นยางอย่างดีนะครับ ของแท้นะครับ แล้วก็มี ป้าย อธิบาย สถานที่ผลิต นะครับ ก็เป็นยางคุณภาพดีครับ สมราคานะครับ มีโลโก้ของ GoPro ติดมาด้วยนะครับ ในการถอดเราจะถอดยังไง กดที่นี่นะครับ กดที่ตรงนี้แล้วก็ดึงออก โอเค นะครับ ส่วนอันนี้ก็ ล็อก ประมาณนี้ครับก็ยึดเอากล้องมายึด นะครับ เรามีกล้องแล้วก็เอากล้องมายึดนะครับ จะยึดให้ดู จะติดลักษณะนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ ครับก็ วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันวิดีโอหน้าครับขอบคุณที่ ชมกันมาจนถึงท้ายวิดีโอนะครับสวัสดีครับเจอกันวิดีโอหน้าครับ